าน DNA SHOP บริการรับฟาร์มแมปต่างๆ เช่น Blox Fruits โลกุนแมสตี้โบคุโน Roblox ไอกูน X และในอนาคตจะมีเพิ่มอีกเรื่อยๆ ปลอดภัยไม่เกรียน และได้คะแนนรีวิวจากผู้ปั๊มจริงถึง 5 คะแนน ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Extraordinary Adventure นะครับผมนะ ก็มันวันในช่องกูอยู่แต่ map เนี้ยแหละ แม่งไม่มี map อื่นแล้วนะครับ ก็ทาง map ของ Extraordinary Adventure นะครับผมได้ทำการอัปเดต Stand ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่ง Stand ตัวนี้ชื่อว่า Tusk นะครับผมนะ ก็จากภาคไหนไม่รู้แหละ แต่ว่าผู้ใช้เนี่ยเป็นจอห์นนี่นะครับผมนะชื่อผู้ใช้ Stand คนนี้นะชื่อจอห์นนี่นะครับจอห์นนี่โจสตาร์นั่นเองเนาะ โอเคมาเรามารีวิว skill กันก่อนเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะรีวิว skill เนี่ยเดี๋ยวขอดูโมเดลก่อน โมเดลก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็รู้สึกจะผอมกว่าอบิซาร์เดย์เนาะอบิซาร์เดย์นี่อ้วนตุ๊บปึ๊กเลยนะ น้องอ้วงน้องอ้วงยัง นะครับผมนะ ก็ Stand ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด 7 skill ด้วยกันนะครับผมนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัว E กันก่อนเลยนะครับผมนะ ก็ตัว E นะครับจะเป็นท่า Bullet นะครับ Infinity แบบนี้ damage 9.1 นะครับผม ต่อยนานมากนะครับผมนะ ก็ตัวนี้ถือว่าดีนะครับเนาะ แล้วก็ skill ตัว R Infinity Aura Punch นะครับผมนะ คือตัว R ก็เป็นหมัด Aura Punch หรือ Strong Punch นั่นแหละแบบนี้นะครับ damage 44.94 เลยนะครับผมนะ แล้วก็ตัว T ก็จะเป็น skill ปล่อยเขาเรียกว่าไงเป็นการยิงเนี่ยยิงเหมือนกระสุนปืนเนาะก็ยิงทั้งหมด 4 ฮิตด้วยกันครับแบบนี้ 1 2 3 4 damage ก็จะสแปมประมาณ 33 ถึง 40 กว่าเลยนะครับผมนะ ตัว Y นะครับก็จะเป็น skill ปล่อยลูกอะไรออกไปประมาณ 34 damage มั้ง โอเค skill Y ของทักโฟก็จะประมาณนี้ นี่ อ่ะ damage 36 นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัว F นะครับ เงื่อนไขของตัวนี้นะครับ คือเราเงื่อนไขของ skill นี้สิ ก็เราต้องทำให้เลือดตัวเองนะครับ อยู่ในระดับสีแดงหรือไม่ก็ปานกลาง โอเค skill ตัว F ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ แบบนี้ 35 ชิไม่มี damage spam ไวมากนะครับ แล้วก็ตายเลยในที่สุดนะครับ แล้วต่อยนานมากนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับผมนะ แล้วก็ตัว H นะครับ ก็เป็น skill เดินในเวลาเนาะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่มี Stand อยู่เวลาให้ดูนะครับผมนะ ก็อธิบายก่อน Stand ตัวนี้ครับเดินในเวลาได้ประมาณ 3-4 วินะครับผมนะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ skill ตัว V นะครับผมนะ ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าไง สไลด์ชน damage นะครับ แบบนี้ damage ทีละ 5 นะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ตัว Z ก็กระโดดได้นะครับ Stand ตัวนี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับผมนะ โอเคมา เรามาบอกเงื่อนไขการทำของ Stand ตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมนะ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราไปที่ตรงกลางตรงนี้นี่ พอเรามาถึงตรงนี้เนี่ย คุณเห็นไจโรกับจอห์นนี่ไหมครับ ใช่ครับ คุณกำลังเห็นไจโรจอห์นนี่นั่นแหละ ให้เราคลิกไปที่ไจโรครับ ให้เราซื้อ spin นั่นแหละเนาะ ซึ่ง spin อยู่ในราคาเท่าไหร่นะ30,000กว่าเนาะ ประมาณ30,000กว่านะครับผมนะ ก็เราถึงจะซื้อมันได้นะครับผมไม่มี money ผมจนมากเลยตอนนี้ นี่เขาใช้ประมาณ 35,000นะครับในการซื้อ spin มาเนาะ หลังจากที่เราซื้อเสร็จนะครับ ก็ ให้เรา นะฮะ หา Corpse นะครับ หรือนี่ Jesus Corpse นั่นเองนะ ซึ่งโอกาสเกิดของมันเนี่ยก็ประมาณ 30 นาทีเนาะ Corpse ก็จะเกิดทุก 30 นาทีนะครับผมนะ แล้วก็โอกาส 1 ใน 5 นะฮะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ข้างๆไจโรก็จะเป็นจอห์นนี่ใช่ไหมผู้ใช้ stand Tusk นั่นแหละนะครับ นี่ให้เรามาคุยกับเขาจะเป็นการ evo Tusk นะครับผมนะ หลังจากที่เราevo Tusk Act 1ไปแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำ damage ตาม quest ที่เขาบอกนะครับผมนะสำหรับ Act 1ถึง3นะฮะ ก็สมมติว่าถ้าเราทำ damage Tusk 1ถึง 10,000 แล้วเนี่ย ให้เรากด evo Tusk ไปนะครับ ก็ Tusk 2 Tusk 3ก็กด evo Tusk เหมือนกันนะ ถ้าเราทำ quest ตามที่มันบอกเสร็จนะครับผมนะ หลังจากที่เราทำ quest 3 อันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ร่างสุดท้ายแบบนี้เลยนะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณที่ทุกคนกดติดตามถึง 5,000 sub ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้าไปแล้วนะ จุ๊บ
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all.